ไม่อยากเกรงใจสักเท่าไหร่ อยู่ในใจไม่สาวน้อย
พี่ก่อนระวังนะ
ไม่สาวน้อย มากูพีชีพเองตามมา อยู่ไหนจ้าผู้อ่อน
หนักขาแบบ
เร็วๆผู้อ่อนกูมาแล้วมึงอยู่ไหน
อยู่ใน บ้านน้ำเงิน
Watch out!
เข้าวงกบ
เร็ววัยรุ่น
ก็แตกหมดเลย
อยู่ไหนจ้าวัยรุ่น แน่ตามกูมาเนี่ยเดี๋ยวกู
ได้ ตายสอง
อ้าวบนเขา
บนเขาบนเขาบนเขา
บนเขาบนเขา
ไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้าเราอยู่ในวง
อะไร
น็อกหนึ่ง ตัวสุด โอ้วัยรุ่น
สวยครับ
วัยรุ่นมาชนกระสุนทำไม
ยิงเหี้ยหรือไม่น้อยสัตว์เลยโอ้ยเหี้ย
มึงอ่อนไง
Victory belongs to us.
โคตรเท่ ที่เป็ดโคตรเยอะ อีเกือบไปแล้วมึงเกือบไปแล้ว น่าอยู่ตรงชุบแน่นอน มาฝั่งนี้
Marked a location.
อันนี้เราตัว
Marked a location.
อ้อมข้างบนเอง
ที่เราอยากว่าเดี๋ยวก่อนที่ไหน
อะไรก็ยิงไปดิ
มีอะไร
Marked a location.
เขี่ยไก่ที่พอ ยิงกันตรงโน้น น็อกหนึ่ง เอสมอลเล่หนึ่งจ้า อยู่บนบ้านนะบนข้างบนสุดเลย
อืม
Enemies ahead!
เดี๋ยว ยิงไม่ได้ เยอะกว่าเคาะอยู่ปึ้งปึ้งปึ้ง อยู่บนบ้าน บนบ้านปะ
อืม
ที่มันนอนอะบนบ้าน
ตายแล้ว
โอเค ลงมาแล้ว แถวบ้านลงมาแล้วไอ้ดำไอ้ดำไอ้ดำลงมาแล้วมีควัน ก็ต้องขยับป่ะ เดี๋ยวสามวิ่งเลยเพื่อน
นี่ยิงเลยยิงเลยกูยิงผ่าน
ถ้าไม่วิ่งตอนนี้วิ่งไม่ได้แล้วนะ ยิงใครวะนี่กูยิงใคร กระตุก เอาวิ่งมาแล้วตอนนี้ วิ่งระเบิดแล้วไอ้ดำพวกไอ้ดำ ตายนี่ กูก็มีว่ะ บนบ้านบนบ้าน บนบ้านบนบ้านเนาะ เหลือแค่ตัวสองตัวสองตัวสองตัว
Marked a location.
ผมวิ่งแล้วผมวิ่งแล้ว เข้ามาเลย
เอาไปหน่อยดิ
ชุบเหี้ยชุบเสร็จแล้วเหี้ย
Help!
ผมวิ่งไกลยังวิ่งทันเลยมีไกลวิ่งไม่ทันเนี่ย
Help!
เชี่ย ขึ้นมาแล้วเตรียมปืนเล็ก อย่าลงไปนะ อย่าลงไป ขึ้นข้างบนเล่นเอา ระเบิดตัวเองอ่ะโอ้โห เกิดแล้วมึง
Awesome.
โคตรเหี้ย
We are number one. Victory belongs to us.
จะตายระเบิดตัวเองไง
We are number one.
เข้าช้าเกินเข้า เร็วกว่านี้
ดีนะกูยิงนอกตัวหนึ่งนะไอ้ที่มี
ก็ไอ้ดำไง <laughs> กูยิงนอก
ส่งขี่รถให้หน่อยได้ปะ เดี๋ยวกูดูได้ปะ กูจะดูนะไม่ได้ได้ไงไอ้เหี้ย
Thank you.
กูก็บอกอยู่ว่าอย่าเข้าไปเวลาเขาอยู่หลังกล้องเห็นไม่ต้องเข้าไป
ไอ้กูใส่ฝ่ายแล้ว
มันไม่โดนมันไง
ให้มาช่วยหน่อย
มาหลายตัว มีเวลาชุบอยู่
Please recall me. I'm recalling a teammate.
เหลือ
Thanks.
I got supplies. I got supplies.
กูเล่นมันกระตุกกระตึกอะไร สามแยกสามแยก
มาละมาละมามาจัด
เด็กกระตุกว่ะ
ตื่นตัวอย่าตื่นตูมแฮถูกแล้ว
มาแล้วอ่ะไหนอ่ะ
โอ้หลายตัวเลยวะ
ไม่เห็นไม่รู้อ๋อบนเขาเหรอ เองก็มาให้เพื่อนเองเพื่อนจะได้ช่วย
Enemies ahead!
บ้านก็มีนะ
Marked a location.
เจ็บกูไปแล้ว กูต้องไปถ้ากูไปกูโดนวงแน่ละ ได้อยู่ เอาให้ละบนหลังคาก็มี ไหนวะหลังรถเหรอ อ๋อนี่ไงบนบ้านนี่ บนบ้านน็อก มีนะระวัง ระวังโดน M4 M16 คอนะคนแรง
Enemies ahead!
นี่ก็มี
Enemies ahead!
มีใช่ใช่
ที่หลังก็เห็น เชิญคุณเก็บไปเลย หน้ามึงเอา
Watch out!
บนบ้าน ตัววิ่งข้ามถนน
Watch out!
ฝั่งตรงข้ามมีนะสองตัวเลย น็อกหนึ่งน็อก
Help!
โอ้ยหลังต้นไม้หลังต้นไม้ สุดท้ายแล้วช่วยข้าด้วย แม่ง ยิงหมดตี้ไปตอนนั้นนะ ถ้าเป็นยิงมันก็ข้ามไงนี่น็อกไปตัว
Thank you.
ไป ของตัวสุดท้ายไม่สาวนอ
อุ๊ย งานดีนะเนี่ย
จะเลือนแล้วจ้ะ
เกรงใจเพื่อนบ้าง cover ผมหน่อย
ขอบคุณหน่อยครับ
I got supplies.
ขอบคุณหน่อยครับ งานนี้ดังชัวร์ เดี๋ยวดีออกขับรถแล้วเหยียบแม่ง
Watch out! Marked a location.
นู่นไงนู่นไงมีเบอร์3แล้วล่วงสิครับ สู้อะไรเบอร์3
Help!
เชี่ยสุดท้ายละ
Watch out!
กูยิงมั่ว ซั่วกูไม่รู้อยู่ไหนไม่รู้
Watch out!
ยิงไว้ก่อน
เย้เลยสัตว์
Victory belongs to us.
แอบดิ เต้นบนบ้านนี่นะ ดูนิสัย เฮียโอ้โหเฮียเลยพวกนี้นิสัย คนเต้นอยู่มันจุดไฟได้ไง ดูมันนะดูมัน โอ้ย คนมันเต้นอยู่ มาใส่ระเบิดทำไม จัดไปไม่สน้อย งามงาม สุดยอดไปว่าตัดจบ เจอ ตัดจบเมื่อละครไทย
พี่ไม่มีชีวิตแล้วไง
โอ้เพียบเลย เฮ้ยบอดยังอยู่ข้างหลังอยู่
ไปพี่ไปพี่พี่ไว้ทำบอทนี่
ในบ้านชุบเต็มเลยวะบ้านชุบปราสาท
เดี๋ยวคา เห็นบอทมันถือคามาให้ปะ คาแต่ใครก็ M16 อยู่ดอกมา
น่าชุบอยู่
เต็มเลย
เต็มเลยไม่มีมึงอยู่โคตรไกล
เหี้ยแม่งมันนึกบอทถือคามามันถือ M16 ถือลูกซองสองนัดมาเบิด
เคาะแม่นซะด้วย หลายตัวนะเบอร์สี่
ไม่เป็นไร
สามตัวแล้วไอ้เหี้ยกูโคตรใหญ่เลย
โอ้ขอคมมาคือผิดปักเลย โอ้โหบักหาเมียเราอ่ะมึงจะโฟนี่ตรงที่15
นี่ไงตรงหินนี่มี
มันต้องเอามันต้องเอามันต้องเอาไม่เอาก็ไม่ได้น้อง
Marked a location.
เอ็มโฟ
เฮ้ย มันจะวิ่งเข้าชุบเพื่อนอย่างเดียวเลย
จัดเต็ม โอ้โหเอ็มโฟลำแข็งมา
หน้ามอง
เอ็มไป
โอ้ยบักฮานี่อยู่ข้างหลังโอ้ย
โอ้หลังอะไรเนี่ยบักงานอะไรวะเกิดทำไมเกิดทำไม
พี่น้องพี่น้องพี่น้องยิงยิงยิง ยิงนะ
โอ้น็อกเลยอะน็อกเลยอะอย่าไปอย่าไปเลย
โอ้ยชุบเสร็จแล้ว
นี่เนี่ยครับ
Watch out!
ชิบหาย
มันดึงเสร็จแล้วมันดึงเสร็จแล้ว
เอาถอยถอยเอา ทำมาข้างหลัง
สวยเหลือในเสาเลยครับมันหลีในมุม
นี่เสาสองตัวเลย
มันนั่งหลีในมุม
ออกวิ่งได้ก็วิ่งเลยข้างหลังนี่ ฝาก
This way to the play zone.
ข้างหน้ามาแล้ว
เบอร์สามตัวนึง
ไม่ได้ว่า
ตาย
มันดึงกันได้อะมันดึงกันทันอะ
อยู่บนก้อนหินมั้ง
แต่ตัวอยู่ไหนไม่รู้น่าจะห้องน้ำเปล่า
บนก้อนหินหรือเปล่า
ไม่นะ
นั่นไง อยู่ฝั่งคนละฝั่งอยู่คนละฝั่งเลยน้อง ตรงนี้พี่อยู่แล้ว
กูคิดว่าห้องน้ำไม่รู้
ไม่ต้องคิดคิดทำไมไปได้แล้ว ยิงกันเพื่อเขาก็รู้ว่ายิง ใช่ไหมแล้วมันอยู่ไหนไม่รู้ หาไม่เจอนะพี่น้อง หนูหาไม่เจอ ยังอยู่
ไอ้ที่
นั่นไง
ยังอยู่
ลั่นปืนลั่นหล่นแล้ว
Enemies ahead!
ไม่ได้เปิดร้านมันยิงกันเลยนี่ มันมาล่อ ยอมตายหรือว่าไงนะ
โอ้ยเฮียไม่ลงมาเลยสัตว์ ก็ตายวงแน่เลยนี่
ไปมึงไปได้แล้วเกะกะ วิ่งแล้ววิ่งแล้วข้างบนวิ่งแล้ว ยิงแล้วเหรอ ใส่จะยิงให้มาวิ่งก่อนโล่งๆ
วงแรงเนี่ย
เข้าวงได้
Help!
โอ้ยเฮียดูไอ้สัตว์ โต๊ะ
โดดอะไรแบบนอกวงวะ
เนี่ยโลภมากแล้วมึงอะ
กู21ตัว
ครับ
Watch out!
เชียมันต้องวิ่งแล้ว
เข้าไปเล่นเข้าไปเล่นในวง เข้าไปในวง
Thank you.
วงมาแล้ว
Help!
อ่า โอ้ยเฮีย ได้ถามมาป่ะ
จอโลก
ลงมาเลย หรือว่าตาย
Help!
หมา
มึงโลภมากไปซื้อชุบด้วย
เข้าวงได้ไหม
ได้ได้ได้
ได้
เฮียเลย
มึงไม่ด่าเขามึงเข้าไปหาเขาวง คุ้มไหมเนี่ยไม่คุ้มแล้วไง ค่าหนึ่งมันก็ตายฟรี ไอ้ ยาบนเขาจ้า
Thank you.
นั่นไงเพื่อนใส่เลยเพื่อน นั่น
Mark the location.
มันโดนสักเม็ดเลยกูยิงเลยโคตรแม่น เราเสียต้องวิ่งแล้ววิ่งเอวิ่งเอ
ในบ้านมีนะตัว
ตอนนี้บ้านไม่สนใจเลย ดูวงก่อน
นอกวงแล้ว
โอ้ยแต่แม่
ไม่สู้ได้เอาเถอะวงนี้รถแรงอ่ะลงที่จะถามโดนมัน
เดี๋ยวอ้อมข้างล่างไงวะลองลงไปข้างล่าง โอ้บ้านนี้บ้านสองหลังนี่ ตัววิ่งแล้วข้างล่าง
โอ้ดูนี่ไงขนาด
ถ้าเอานอกวงเองอีกสักงวง
น็อกหนึ่ง ทำอะไร
นอกวง
ทำอะไรมองอะไรไม่เรื่อง แม่เพื่อนน็อกมองอยู่นั่นน่ะ ไม่ยอมช่วยเพื่อน
Awesome.
โอ้ย33กับ
ในบ้านไม่ออกมากันไหม
32เดี๋ยวผมอ้อมไปข้างล่าง
โอ้เจอแล้วเจอแล้ว
เสีย
ตรงนี้ตรงนี้
Marked a location.
โอ้ยมันงูหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยระเบิดเลยระเบิด
หลังหินหลังหิน
Watch out!
เคลียร์มาคือเจ็บเลย
สม
มีต่ออ้อมมีต่ออ้อมมีต่ออ้อม
นอน
บ้านสองหลัง
Watch out!
บ้านนี้นะ
ชิบหาย
เจ็บ รถ
แค่บนออกสุดวะ
สวย ช่วยผมด้วย
Help!
โอ้ย เหลือแค่ตัวเดียว ไปในบ้าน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 
Help!
เนี่ยมันไอ้เนี่ย
โอ้ยตัวนี้
มึ
อ่า
งกูไม่มีเลือดยิงกูจะได้ ไม่ อันนี้ก็เอาปืนธรรมดามาก็พอ เอาปืนไอ้ดอกมายิงกูเลยไม่มีเลือดเนี่ย
We're the best.
เนี่ยเราเพิ่งเห็นจะโกงได้ โกงไม่ได้หรอก
เออ
เยอะยังไงก็กิน
กลัวไม่ตาย
กินเยอะมันน้อยอ่ะ เมื่อกี้ก็เกือบแห้งไหม
ยิงจะเกาะไม่เหลือเลย
พี่ไม่เหลือผมไม่มีเกาะ
แค่ตัดจบมันละก่อนใช่